ทุกคนวันนี้ผมกำลังมาเที่ยวที่ดรีมเวิลด์ครับผมในช่วงของซัมเมอร์วันหยุดของผมนั่นเองผมได้ซื้อบัตรในราคา สามเก้าเก้า สามารถเล่นได้เครื่องเล่นละรอบหนึ่งครับผม อันแรกที่ผมมานะครับก็คือกระเช้าลอยฟ้านั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าวิวสวยมากๆเลย พอผมลงมาแล้วผมก็ดิ่งไปที่สกายโคสเตอร์ซึ่งน่ากลัวมากๆเลย แล้วก็มีที่ถ่ายรูปให้ด้วย โอ้น้องโคตรเท่ หลังจากนั้นผมก็เดินไปที่ Black Hole ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรถไฟที่มืดมากๆ แล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อของดรีมเวิลด์เลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยว่าผมนั่งกับน้องนั้นน้องเบียดสุดๆไปเลยนะ น่ากลัวจริงๆเลย พอผมไปแล้ววิ่งหายไปเลย หลังจากนั้นผมก็ได้เดินมาที่ห้องน้ำกระจก ซึ่งข้างนอกจะไม่เห็นข้างใน ซึ่งโอ้โหโคตรเจ๋ง พอเข้าห้องน้ำเสร็จผมก็ได้มาที่ Super Splash ซึ่งบอกเลยว่า โคตรสูง พอเล่นไปปุ๊บ อื้อหือรับรองเปียกตูด และหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วมันก็จะมีจุดที่สามารถโดนน้ำได้เต็มๆก็คือสะพานตรงนี้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่า ชุ่มฉ่ำ ไม่เลิกไม่ลาเมื่อเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำต่อที่แกรนด์แคนยอนนั่นเอง ซึ่งพอเราเล่นแล้วไอ้เครื่องที่เรานั่งนั้นมันก็จะหมุนไปหมุนมาแล้วก็มีอุปสรรคน้ำที่ โคตรมันบอกตรง ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมว่า
ชุ่มฉ่ำ
หลังจากที่ได้เปียกสมใจแล้วเราก็มาซื้อ Slurpee แล้วก็มีโชว์ Hollywood Action นั่นเอง แต่เราต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะ หลังจากที่ได้กินน้ำสมใจแล้วเราก็มาเล่นวิหกไฟฟ้าซึ่งน้องลากมาเล่นนั่นเอง ซึ่งพอเล่นแล้ว อื้อหือสุดมันสามารถบังคับได้ด้วยโคตรเจ๋ง หลังจากที่ได้เล่นกับน้องเสร็จแล้ว ผมก็ได้มาที่บ้านผีสิงนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่า น่ากลัวมากๆ ใจไม่ถึงอย่าเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ได้เดินมาเล่นไวกิ้งแล้วก็ไปเล่นเอเลี่ยน หลังจากนั้นเอ้ย และที่ใกล้ๆนั้นก็คือ โฟร์ ดี Adventure ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากๆ หลังจากนั้นเราก็ได้เดินไปที่บ้านยักษ์ ซึ่งทุกอย่างใหญ่มากๆเลย หลังจากนั้นเราก็เดินมาเล่นเฮอริเคนซึ่งบอกเลยว่าอย่าเล่นเลยน่ากลัวมาก แล้วก็มาที่รถบัมป์นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ได้เดินมาที่สวนสัตว์ย่อมๆนี่เอง ซึ่งบอกเลยว่าสัตว์น่ารักมาก มากมายและไก่กอง แล้วก็เจอกัน